ครับ สวัสดีครับ ผมสุธิพงศ์พลเยี่ยม จะแนะนำวิธีการต่อปลั๊กไฟให้กับ พนักงานขาย ในเบื้องต้นง่ายๆ ไม่ต้องไปหาซื้อให้มัน แพงมากนักนะครับ อุปกรณ์ในการที่จะต่อไฟพวกนี้ก็มีเครื่องปอกสายไฟนะครับ แล้วก็มีผ้าเทป แล้วก็มีคัตเตอร์ แล้วก็มีไขควงนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ แล้วก็ขั้วปลั๊กไฟ แล้วก็สายไฟอีกสองเส้น แต่ละเส้นนี้ก็จะมี ปลั๊กเสียบ อยู่ข้างละ หนึ่งอันนะครับ อันนี้วิธีการที่เราจะต่อ ก็ง่ายๆครับ เมื่อเราแกะสายไฟออกมา เราก็ปอกสายไฟด้วย เครื่องมือในการปอกนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีเครื่องมือก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับ พอเราปอกสายไฟเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสอง ทั้งแต่ละเส้นมันจะมีอยู่ เส้นเดียวตอนแรกเราพอเราแกะข้างในออกมา มันก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ รวมกันแล้วเป็นสี่เส้น แล้วเราก็ถอด ขั้วตรงนี้ออกมานะครับ อีกเส้นหนึ่ง ก็เอาเข้าไปใน เสียบเข้าไปตรงที่รูตูดมันเนี่ยนะครับ แล้วก็มาต่อเข้าที่ขั้วตัวใดตัวหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุน ให้แน่น โอเคนะครับ ปิดสายไฟให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ ขันให้แน่นเหมือนกันนะครับ มาตรง ขั้วมันนี้นะครับ เราก็ มาเข้าดังด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ข้างหนึ่ง นะครับ คลายออกมานิดนึง เสร็จแล้วขันให้แน่นนะครับ กันหลุด ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็มาใส่ ทางนี้นะครับ อันนี้คือเรา ใส่ขั้วมันเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็หมุน ตูดมันเข้าไปนะครับ ส่วนอีกสองเส้นนี้มันยังแยกกันอยู่นะครับ สองเส้นที่มันยังอยู่เป็นของใครของมันอยู่นี้นะครับ เราก็ เอามาพันกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะพันกันเข้าไป ก่อนพันก็บิด กดลวดให้มันแน่นนิดนึงนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็พันด้วยสายไฟกันช็อต เวลาพันก็ให้มันแน่นนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าไม่แน่นนี้มันอาจจะ ช็อตได้นะครับ คิดว่าทำตรงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ พนักงาน พี เอส หรือว่าพนักงานประสิทธิ์ก็คงจะทำกันได้ทุกคนนะครับ เห็นตัวอย่างนี้แล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาหลอดไฟเนี่ยจะเป็นหลอดอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหลอดตะเกียบหรือว่าเป็นหลอดของ เอ่อ ที่มีในท้องตลาดนะครับ จะเป็นกลมเป็นขาวเป็นม่วงอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถามว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วตรงนี้เราถือไปคุยกับชาวบ้านได้เลยไหม หรือว่าคุยกับ ลูกค้าเลยได้หรือเปล่า เราต้องเทสดูก่อน เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือไม่ติด ผมต่อนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเทสดูก่อน คืออันดับแรกเราเสียบปลั๊กลงไปนะครับ หลอดไฟก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเอาแก้วน้ำมานะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยของเราเข้าไป นะครับ น้ำที่เรากินเนี่ยถ้าหากว่าเป็นน้ำเปล่าๆ ถ้ามันมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำไฟก็จะสว่างเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีแร่ธาตุมันก็จะสนิทเลยจะไม่มีไฟ แต่นี้เราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วนะครับ เมื่อเราเทสดูนะครับ ไฟก็จะสว่างอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้แล้วเราทำเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปคุยกับ ลูกค้าได้เลย แล้วไปเทสปุ๋ยให้เขาดูนะครับ ว่าชาวบ้านเขามีปุ๋ยอะไรอยู่ที่เขาใช้กันอยู่ ก็ให้เขาเอาปุ๋ยตรงนั้นออกมาเทส เพื่อจะ ควบคู่กับปุ๋ยของเราว่าของใครจะสว่างนะครับ โอเคนะครับ ก็คงง่ายๆแค่นี้นะครับ อุปกรณ์ก็นิดเดียว ขอบคุณมากครับ